ครับผมจากช่องฉลาดวันละนิด by เพชรจ้าครับวันนี้เราจะมาเขียน html ห้า กันนะครับผมนะ doc doc type html จากนั้นปุ๊บก็ html ปุ๊บปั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 ๊บอืมอ๋อไม่ใช่ดิเร็วอ่ะนี่ครับคือภาษาไม่ใช่ดิไม่ใช่ภาษาเขาเรียกกันว่าสคริปต์ html ห้า นะครับผมนะโดยอย่างนี้ไอ้อันนี้ทำงานยังไงเนี่ยครับผมเนาะไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเขาเรียกว่าตัวเปิดส่วนนี้เขาเรียกตัวปิดนะครับผมนะซึ่งตัว html ที่เป็นหัวข้อใหญ่ก็มีตัวปิดอยู่ข้างล่างครับผมนะ body ก็จะมีตัวปิดอยู่ตรงนี้ซึ่งเราสามารถทำแบบไหนก็ได้ครับไม่ผิดครับอย่างของผมแบบนี้นะนี่เลยครับของผมทำแบบนี้ไม่ผิดนะครับผมนะอ่ะ title คืออะไรเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับอ่ะโดยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนี่ครับผมนะก็คือ title ก็คือนี่ครับผมนะนี่ครับจะแสดงผลตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับลองซูมดูครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ title ก็คือตรงนี้นะครับผมนะนี่ครับตรงนี้ครับที่เรียกว่า title ตรงนี้ครับเนี่ย title ตรงนี้ที่คุณเห็นนะครับผมนะเนี่ยครับไอ้ตรงนี้ครับยาไอ้ตรงนี้เขาเรียก title ครับผมนะ title โอเคส่วน style style ก็คือตัว H สีต่างๆครับผมนะซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเดี๋ยวผมเอามาจากตรงนี้นะผมนะผมได้พัฒนาไว้แล้วครับผมนะอุ้ยผมได้พัฒนาเอาไว้บางส่วนแล้วครับผมนะนี่เลยครับผมนะสติลนี้คือการสร้างสีต่างๆครับผมนะเดี๋ยวเราจะก๊อปตรงนี้นะครับผมนะซึ่งผมได้ทำไว้แล้วแหละซึ่งผมได้ก๊อปปี้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอกด save ก่อนเดี๋ยวขอกด save ก่อนเมื่อกี้ผมได้พัฒนาอันนี้แล้วก็กดไปเลยสติลตรงนี้นะครับก็คือก็คือการใส่ค่าสีต่างๆครับอ่ะอย่างอันนี้ผมมีทั้งหมดกี่ตัวโอเคโอเคเดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกก่อนไอ้ตรงนี้มันไม่เกี่ยวตึ๊บอืม เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ออกก่อน นี่ครับผมนะ ไอ เอช หนึ่ง ตรงนี้ก็คือการใส่สีต่างๆครับผมนะ อ่าใส่สีต่างๆ ไอตรงนี้มันจะมีผลอะไร คือตรงตัว body เนี่ยครับ เอช หนึ่ง เนี่ยก็คือมันเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ครับใส่ เอช หนึ่ง นี่เลยครับ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ปุ๊บมันจะมีสีแบบนี้เลยครับผมนะ เอช หนึ่ง เราพิมพ์เป็นมั่วๆก็ได้ครับผมนะ แต่ว่าให้พิมพ์ว่าถ้าเห็นว่ามันขึ้นสีก็ลองดูเลยครับทุกคน นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงตามที่เราได้ตั้งค่าไว้เลยครับ เอช หนึ่ง ให้ตั้งเป็นสีแดง เห็นไหมครับ ที่ผมพิมพ์มั่วๆขึ้นสีแดง เนี่ยครับคือหลักการทำงานซึ่งเราสามารถประยุกต์ได้ครับผมนะ แล้วก็แล้วก็มีคำสั่งรูปภาพ image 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 screen image screen อันนี้นะครับ คือเราต้องสร้างไฟล์ก่อนนะครับผมนะอ่าเปิดไฟล์ขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บไปที่ e ครับผม เพราะว่าเว็บนี้ที่ผมได้แอบพัฒนาไว้คือที่ e ที่ตรงเดียว index dot html new folder im a g e image นี่เลยครับ image ซึ่งเราลองมาดูที่ Visual Studio Code เห็นไหมครับ ขึ้นหมดขึ้น image แล้วนะครับผมนะ image หลังจากนั้นให้เราลากภาพมาครับผมนะ เปิดภาพมาครับ picture นี่ครับ นี่คือภาพที่ผมเซฟไว้ครับผมนะทั้งหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลอกภาพเพจเข้าไปครับผมนะ ซึ่งก่อนอื่นที่เราจะต้องตอนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนชื่อมันก่อนนะครับผมนะ ทุกๆครั้ง ซึ่งอ่ะ อันนี้คาสองเดี๋ยวขอเปลี่ยนมันซ้ำกันแล้ว อ่ะ ภาพมิก็ได้ก็ได้วะมิก็ได้วะ ไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว ตัวเลือกหมดแล้ว อ่ะ ให้ผมสร้างกันว่า my ให้ตั้งว่า m my my หนึ่งครับผมนะ เราสามารถตั้งอะไรก็ได้ครับผมนะ my หนึ่งให้ใส่ไว้ที่ e ที่ e ปุ๊บเนี่ยครับ พอมันขึ้นชื่อแบบนี้ปุ๊บให้ลากไปที่ไฟล์ index dot html นี่ครับ ให้เราลากเข้าไปที่ที่ไฟล์ที่มีชื่อโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า image ปุ๊บ เข้าไปแล้วลองดูที่นี่ครับ ที่ image เห็นไหมครับ my หนึ่ง png ให้บอกว่า e m a g e image ทับ my หนึ่งนี่ครับ ขึ้นแบบนี้ปุ๊บ ลองรันดูครับทุกคนรันดู รันดู นี่ครับ โอ้แต่มันอันใหญ่ไปเว้ย นี่ครับ ภาพก็จะขึ้นมาแล้วตามที่คุณเขียนโค้ดไว้เลยนะ อ่า อย่าง alternate อันนี้ อย่าง alternate เอ้ย เดี๋ยวเขาเขาแก้เขาแก้ก่อน ภาพมันใหญ่เกินไปซึ่ง ซึ่งคำสั่งต่างๆ ผมได้เอาไว้เนี่ยตรงนี้แล้วครับผม หรือว่าจะดูว่าอันนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมนะ อันนี้มันพัฒนาเสร็จแล้ว อ่า image white กับ high อ่า white high w h i g นะ ดูไว้ โอเค ถ้าเกิดเราใส่แบบเนี้ยมันจะคุมความกว้างความสูงไม่ได้ครับผมนะ width width ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับ width คือ width คือความกว้างส่วน height คือความสูง height height เรียบร้อยครับ แล้วก็ลองตั้งดูครับผม นะ สี่สิบแปด สี่สิบแปด สามสี่ ลองรันดูครับ ปุ๊บ เอ้ยเล็กเกินไปเห็นไหมทุกคนมันก็จะเล็กมันก็จะมาเลยนะแต่ด้วยความที่ว่ามันเล็กเกินไปไงทุกคน แปดสิบไม่ได้ดิสักห้าสิบก็พอ เนี่ยครับไอ้ตรงนี้คุณสามารถแก้ไขได้ตามใจเลยนะ อ่าอย่างนี้อีกยังเล็กเกินไปว่ะ มันต้องหนึ่งร้อยเต็มเลย เอาหนึ่งร้อยเลยกว้างหนึ่งร้อยสูงหนึ่งร้อยครับเท่าเท่ากัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ลองดูครับทุกคนนี่ครับเรียกเป็นภาษาโค้ด เอช ที เอ็ม แอล พอดีเลย นี่เลยครับตามมันก็จะขึ้นภาพแบบนี้นะครับใน เอช ที เอ็ม แอล และนี่คือเรื่องอ่านี่คือ title ภาพแล้วก็ แล้วก็หัวเรื่องสามารถประกาศอะไรก็ได้นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นตัวอย่างครับทุกคน วี เอส Code อันนี้ก่อน อ่ะให้ดูอันนี้เป็นตัวอย่างครับทุกคนเดี๋ยวรันให้ดูนะ อ่ะอย่างอันนี้ครับทุกคนเป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นเว็บไซต์แมวนะผมนะเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างเลย คุณสามารถเลือกขนาดภาพได้นะครับผมนะอย่างอย่างนี้มันเสถียรใช่ไหมทุกคนมันเสถียร แต่อันนี้อ่ะมันยังมันเป็นเว็บพัฒนาใหม่เอาเอาเอานี่มันเว็บนี่มันเว็บที่เสร็จแล้วนี่ อ่ะอย่างเนี้ยมันยังต้องพัฒนาต่อนะครับผมนะ ไว้หนึ่งร้อยไฮหนึ่งร้อยนะครับผมนะ ไม่เอาดีกว่ามันไม่จุใจไว้สี่ร้อยไปเลยเออทุกคนสี่ร้อยเลย สี่ร้อยเลยทุกคนสี่ร้อย เออมันก็มันต้องให้เท่าๆกันนะผมนะคืออ่ะอันเนี้ยมันสามารถจัดได้ตามใจชอบเลยนะครับผมนะอยากจะภาพขนาดเท่าไหร่ก็ได้เอาภาพอะไรมาใส่ก็ได้ซึ่งผมไม่ได้มีภาพผีไงอ่ะอันเนี้ยพอดีพอดีตา พอดีลูกตาครับผมนะภาพไม่มาใส่ก็ได้ยังไม่เป็นไรหรอก อันนี้คือตัวอย่างเลยทุกคนเดี๋ยวผมก็จะบึ้มเว็บนี้ทิ้งนะหยอกหยอกหยอก ยังไม่บึ้มหรอกครับแต่ว่าผมจะหาภาพที่ไม่ใช่ภาพเมะมาใส่จะเป็นภาพผี เออใช่นี่มันเว็บลึกลับไงทุกคนก็ต้องแบบ ก็ต้องเป็นแบบให้มันมีเรื่องแต่ผีๆไงทุกคน แน่นะ โอเคเป็นภาพตัวอย่างที่ทุกคนดูแล้วก็อันนี้ตั้งอะไรก็ได้ครับผมนะ นี่คือเรื่องลึกลับ นี่คือเรื่องลึกลับ อ่ะแล้วก็แก้ภาพผีซึ่งภาพผีคุณสามารถเอามาจาก Google ก็ได้ครับผมนะ อ่ะภาพผี ภาพ ผี ภาพผีแล้วก็คุณสามารถเนี่ยครับผมนะ ภาพผีสามารถเอามาใส่ก็ได้ครับผมนะแต่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไม่กลัวผีหรอกครับ ภาพผีน่ากลัว อืมน่ากลัว ต้องเอาภาพแบบภาพน่ากลัวอะไรพวกนี้ครับผมนะ นี่เลยนะเอาภาพผีอะไรก็ได้มาใส่ครับผมนะ อ่า อย่างอันนี้ อ่า อย่างอันนี้นะผมนะ ต้องขอบคุณด้วยนะผมนะ ขอบคุณที่ให้ภาพมาด้วยนะ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็ลองดูด้วยว่ามันขึ้นอันตรายไหม ถ้าขึ้นอันตรายนี่รีบรีบทิ้งเลย รีบรีบเร็วเร็วภาพมันทิ้งเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ถ้าเป็นเว็บแบบผีนะผมนะ อ่ะ อ่ะ อย่างอันนี้แก้ใหม่ ให้กดตรงนี้ครับผมนะในการแก้ภาพ ให้ตั้งเป็นไมล์หนึ่งครับผมนะ ไมล์สองสิ เพราะว่ามีไมล์หนึ่งแล้วก็ต้องมีไมล์สอง ไหนเอ่ย โอเค ไมล์สองให้ไปที่ E พอมาที่ E แล้วปุ๊บ ให้ลากไปที่ index แบบนี้ครับทุกคน แล้วก็ให้ลากไป เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ได้เปิดแบบนี้ดิ ลากปุ๊บ ไปที่ วี เอส Code นี่ครับ แล้วก็ใช้แท็กเลย แท็ก i image image s src เท่ากับ เท่ากับยังไม่ใส่ก่อน แล้วก็ แล้วก็ w i white white โอเค เท่ากับแล้ว ต่อไปก็ h i g h high เรียบร้อยครับทุกคน high เท่ากับปึ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยทุกคน นี่เป็นไงครับสำหรับ เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม แอล ห้า ครับผมนะ โอเค ให้ใส่ ให้ใส่แท็กที่มี ให้ใส่แท็กที่มีชื่อว่า img image ปึ๊บ แล้วก็ให้เลือกภาพ ระหว่าง ไมล์หนึ่งกับ ไมล์สอง ต้องเลือก ไมล์สอง อ่ะ ให้ ให้ลองดูค่าที่เสถียรหลังจากนั้นก็ให้ใส่ตามค่าไปเลย ปึ๊บปึ๊บ สี่ร้อย เรียบร้อยครับ แล้วก็ลองเปิด แล้วก็ลองรันเว็บไซต์ดูครับ เอ้ย เดี๋ยวดี ลืมเอาภาพไม่ออกเว้ย ความจริงไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับผมนะ แก้ไขเป็นสองก็พอครับ เออ แท็ก image ตรงนี้ไม่ต้องเอาหรอก เฮ้ย เอาดีวะ งั้นถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องแบบนี้แล้วครับทุกคนนะ ความจริงตรงนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะ h h แล้วก็อันนี้ก็สามารถตั้งชื่อเรื่องได้ตามสบายเลยนะครับผมนะ และต่อไปอันนี้จะเป็นการเขียนของผมนะครับ โอเค ต่อไปนี้จะเป็นการเขียน สามารถดู ใครสามารถ สามารถดูได้หรือว่าออกก็ได้เลยนะครับผมนะ แล้วแต่ตามที่คุณต้องการเลย จะดูผมเขียนก็ได้หรือจะออกไปก็ได้นะครับผมนะ อ่า โอเค ต่อไป นั่งพีสุดมา โอเค อันนี้ต่อไปจะเป็นการเขียนแล้วแต่เลยนะครับผมนะ โอเค ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ดีกว่ากลัวทุกคนเบื่อหรือว่าจะดูผมต่อเขียนต่อก็ได้นะครับผมนะ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ